คิดว่าพี่แหนมเขินเป็นแค่คนเดียวใช่ไหมคะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้พี่ว่าไม่ใช่พี่แค่คนเดียวเลยค่ะที่เขินน่ะเกิดอะไรขึ้นกับไลน์นี้เดี๋ยวทไมคนดูสามพันฉันเล่าเรื่องผีแกไม่มาดูการว่าฉันพูดถึงแหนมทำไมเป็นสามพันฉันว่าพี่แหนมต้องแอบอัดคลิปแน่แกนี่มันไลน์เล่าเรื่องผีนะไม่ใช่ไลน์เล่าเรื่องแหนมนะพี่ซัอยากให้พี่ตัวเล็กพี่แหนมว่าแด่แต่นีแหนม ทำใจแป๊บนึงก่อนได้ไหมฉัน <c oughs> ขอเอาน้ำเนบหน้าตัวเองก่อนเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปอะลมหายใจเข้าลมนะหายใจออกถึงดอกไม้บ,บานแดดดีแหนมขอยไม่ถือตกเลยอะ่ะต้องต้องต้องบอกพี่แหนมไปนอนก่อนเพราะว่าเวลาพี่แหนมเขาดูเขาจะดูแค่ช่วงแรกบอกฟันดีพี่แหนมก่อนนะคะฝันดีนะไอ้ต้าแหนม